ครับวันนี้นะครับเรามาพบกับตัวสินค้าใหม่ล่าสุดนะครับจาก Alpine นะครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่ทุกคนรู้จักดีกันอยู่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยจะเปิดตัวด้วยในเรื่องของ ตัว processor ที่เป็นมีแอมอยู่ในตัวด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถเป็น Hi-Res Audio เรียกว่าตัวเดียวเนี่ยคุ้มที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ผมทำเครื่องเสียงมาเนี่ยAlpine เองเนี่ยก็ไม่ได้ทำที่เป็นลักษณะแบบอย่างเงี้ย มาก่อนเลยต้องว่าอย่างนั้นเพราะนั้นครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการบุกตลาดที่น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Alpine นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับกับเจ้า PXE นะครับตัว X121 นะครับตัวนี้ 12 Channel นะครับแล้วก็เป็นตัว 12 EV ที่สำคัญเลยตัวนี้เนี่ยตัวเดียวจบครบทุกเรื่องเลยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยDSP amp เนี่ยที่เราจะต้องใช้กันอยู่ในตลาดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องมีกำลัง สำหรับขับซับวูเฟอร์ต่างหากหรือไม่เราก็ไปใช้กันกับในเรื่องของตัว ซับวูเฟอร์ที่เป็นตัว Active นะครับหรือจะเป็น Bass Box เองก็ตามแต่บอกตัวนี้ได้เลยนะครับเป็น Active ทุก Channel นะครับตัวนี้ซึ่งผมอึ้งมากเลยพอเห็นตัวสินค้าเสร็จปั๊บนี่ผมแบบ ตัวนี้คุ้มค่ามากนะครับกับที่เป็นตัว 6 Channel เนี่ยจะเป็นตัว100 วัตต์ตัวนี้เนี่ย100 วัตต์ที่ต้องบอกว่าเวลาที่เราไปใช้กับลำโพงที่เป็น reference ดีๆเนี่ยมันต้องกินกำลังวัตต์เยอะโดยที่ทั่วไปแล้วเนี่ยวัตต์ที่ใช้กันอยู่ส่วนใหญ่ทั่วไปนะครับก็จะอยู่ประมาณ 60-80 วัตต์ แต่ Alpine จัดเต็มนะครับมาที่100 วัตต์ที่เป็นตัว 6 Channel สำหรับ 3 ทางชุดหน้านะครับแล้วก็เป็นตัว4 Channel 50 วัตต์ซึ่ง เดิมทีข้างหลังเนี่ยเวลาที่ใน system เนี่ยก็จะต้องต่อผ่าน passive แต่ตัวนี้ทำเป็น Active ได้ทั้งคันนะครับชุดลำโพงชุดหลังเนี่ยมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของบรรยากาศในการฟังภายในรถมากนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยเรา control ในเรื่องของ phase ในเรื่องของ โฟกัสเสียงเนี่ยได้ค่อนข้างยากผมมั่นใจได้เลยนะครับว่าตัวนี้จบ ที่สำคัญเด็ดยิ่งไปกว่านั้นอีกก็คือมีขับซับวูเฟอร์400 วัตต์ ให้ด้วยนะครับนั่นหมายความว่า เราจะไม่ต้อง เรียกว่า ทนกับในเรื่องของเวลาที่เราใช้เป็น bass box เนี่ยความลึกหรือความ deep ของเสียงเนี่ย ผมว่าถ้าไปใช้เป็นซับวูเฟอร์ที่เป็น active ที่เป็นออกมาจากแอมป์ตัวเดียวกันเนี่ยก็จะดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการปรับแต่งจูนเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ใคร อยากดูตัวจริงนะครับแล้วก็ มาดูมาสัมผัสว่าตัวนี้นะครับความคุ้มค่าเป็นแบบไหนเข้ามาดูได้ครับขอบคุณครับ